ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
โฟกัสโพสต์เด็ดหลังดูซีรี่ย์มาเมื่อคืน เป็นดาราที่ออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนทางการเมืองสำหรับโฟกัส จีรกุล ซึ่งออกมาโพสต์ต่อต้านวิธีการใช้ความรุนแรงของรัฐ รวมทั้งสนับสนุนผู้ชุมนุมที่แสดงออกตามสิทธิตามระบอบประชาธิปไตย จนเกิดการเข้ามาถกเถียงของคนที่คิดเห็นแตกต่าง และบางรายก็ล้ำเส้นไปด่าทอถึงเรื่องส่วนตัว โฟกัส จีรกุล ได้เปิดใจอีกครั้ง หลังโดนกองเชียร์การเมืองอีกฝั่งตามคุกคามแบบหยาบคาย บางถึงขั้นแช่งไม่ให้มีงานทำ หรือหนักถึงไล่ออกนอกประเทศ ซึ่งเธอขอยืนยันว่าจะไม่ออกเพราะเธอรักประเทศไทย นอกจากนี้ โฟกัสยังเตือนไปถึงคนที่เข้ามาโจมตีด้วยว่า ให้เตรียมเงินไว้ด้วยถ้าโดนฟ้อง จะเอาเงินที่ได้มาผ่อนบ้าน พร้อมขอบคุณผู้ที่สนับสนุนค่าผ่อนบ้านไว้ล่วงหน้าด้วย ล่าสุดได้ออกมาโพสต์หลังดูซีรี่ย์เมื่อคืนว่า เขาไม่ได้สอนให้เรารักกัน เขาสอนให้คนที่รักเขาเป็นศัตรูกับคนที่ไม่รักเขาต่างหาก แฮชแท็ก ข้อคิดหลังดูจบ แฮชแท็ก ดูซีรี่ย์มาเมื่อคืน แฮชแท็ก นักแสดงเล่นเก่งมาก รางวัลต้องมาละ จะจดจำและนำไปใช้ฝากไว้ให้คิด